สวัสดีผู้ชม มาวันนี้ นี่สะโพกไก่ตาชัยล้างน้ำหมักไว้แล้วนะ เนี่ย ล้างหมักซอส หมักผง น้ำมันหอย เนี่ย น้ำปลา เดี๋ยวจะมาทอดกันพี่น้อง ทอด FC ในบ้าน เรียกแล้ว ตากับข้าวเสร็จยัง หิวข้าวแล้วหลานตาชัย นี่ตาชัยจะใส่แป้งทอดกรอบไปนะ เพื่อไมาให้มันติดกระทะมันกรอบๆนิดหน่อยพี่น้อง หลานตาชัยก็ เดินหลายรอบแล้ว หิวข้าวแล้วสิ หมักแป้งไปเลยพี่น้องเนี่ยจะใช้ก็หมักน้ำปลาหมักซอส ผงชูรสน้ำตาลนิดหน่อยแค่นั้นเองนะ หมักก็ตั้งแต่เที่ยงอ่ะนี่มัน6 โมงแล้วพี่น้อง จะใช้ใส่กระเทียมไปหน่อย ทอดเลย หลานหิวข้าวแล้วไง ใครก็ทำโน่นทำนี่ แล้วนี้พี่น้องนี่ตับ กับหัวใจนะแต่ใช้ล้าง ทำความสะอาดแล้วก็ หมัก ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาลนิดหน่อยนะผงชูรสเนี่ยหมักไว้แล้ว เดี๋ยวมาใส่แป้งคลุกกันเดี๋ยวทอดต่อเลย ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยพี่น้อง คลุกคลุกคลุก เดี๋ยวทอดต่อจากไก่เลย จะใช้เอากระเทียมใส่ไปเลยเพื่อให้มันหอม แล้วเดี๋ยวจะกินกระเทียมด้วยกระเทียมเหลือก็ตักออก วันนี้ มากินไก่ทอดเครื่องในไก่ทอดกัน กินข้าวเหนียวแล้วไทยซื้อข้าวเหนียวตั้งแต่กลางวันนะอุ่นมาแล้ว มา เดี๋ยวรอไก่เหลืองก่อนพี่น้องอย่าเพิ่งไปกัดมันให้แป้งเพิ่มมันเหลืองให้ดีก่อน โอ้โหพี่น้องเลย เหลืองหอมเลยแหละ เนี่ย เป็นไง น่ากินนะเหลืองหอมเลย นี่ตะโพกนะเครื่องในยังไม่ได้ทอด นี่ตะโพกหลาน เขารอกินข้าวอยู่หิว เดินหลายรอบแล้ว เดี๋ยวจะไปทอดให้หลานกินก่อน โอ้ยหอมอร่อยเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวข้าวเหนียวจะใช้อุ่นข้าวเหนียวแล้ว มาพี่น้องเดี๋ยวจะใช้เอาน่องไก่ออกก่อน โอ้โห เหลืองหอมอร่อยเลย หลานตาชัยก็เดินหลายรอบแล้วหิวแล้ว นี่พี่น้องเป็นไงน่ากินไหม สะโพกไก่ทอด ใส่ทั้งซอสใส่ทั้งน้ำปลาเลยพี่น้องเนี่ยโอ้โหเหลืองหอมอร่อยเลย มาเดี๋ยวมาใส่ตับกัน ทอดต่อเลยพี่น้อง นี่ตับ จะใช้หมัก ซอสปรุงรสน้ำปลา น้ำตาล นี่ทุบกระเทียมใส่ลงไป ทอดให้เหลืองเลยพี่น้อง สุดท้ายก็ทำแจ่วไว้แล้วเดี๋ยวกินจิ้มแจ่วข้าวเหนียวปั้นจิ้ม เดี๋ยวจะตำอะไรอ่ะ ตำถั่วใส่ปลาร้าสักจานพี่น้องเอ้ย วันนี้มาเล่นอาหารนี้ แซ่บๆกัน เนี่ยโอ้โหของหลานตาชัย เป็นไงน่ากินนะ หอมเหลืองอร่อยเลย เดี๋ยวทอดให้เหลืองมันพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆให้เหลืองให้ตับสุกเหลือง มาพี่น้องสุกละ แล้วจะใช้ขึ้นเอาพักไว้ก่อนทอดนานแล้วเดี๋ยวจะแข็งไป ขึ้นพักไว้ก่อน ทอดนานแล้วตับจะแข็ง เห็นไหม ทอดนานแล้วตับมันจะแข็งพี่น้องใส่อันใหม่ลงไปเลย รอมันเหลืองก่อนพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ระเบิดปึ๊ดๆเลยพี่น้องเลย เสร็จหมดแล้วเนี่ยใส่กระเทียมลงไปเจียวอีกรอบพี่น้องให้กระเทียมกรอบ นี่พริกขี้หนู นี่ตับที่ทอดไว้พักไว้เมื่อกี้เอาใส่ไปเลย โอ้โห มาเอาขึ้น โอ้โหหอมอร่อยเลยพี่น้องเลย เสร็จมา ปิดไฟให้หมด เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆพี่น้อง หอมกรุ่นอร่อยเลย นี่ท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยละ ไก่ทอด ตับไก่ทอด นี่กระเทียมเจียวเหลืองๆพี่น้องพริกขี้หนูทอด โอ้โห เป็นไง น่ากินไหม ตาชัยทำแจ่วไว้แล้วล่ะ ไว้ถ้วย เดี๋ยวกินกัน มีข้าวเหนียวปั้นจิ้มอีกต่างหากพี่น้อง กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดวันนี้ ไก่ทอด ตับทอด หอมกรุ่นอร่อยกระเทียมพริกไทย พร้อม เนี่ย หมักด้วยซอสปรุงรสน้ำตาลนิดหน่อย น้ำมันหอยตำกระเทียมใส่ลงไป นี่ แล้วมาทอดพี่น้อง เหลืองหอมอร่อยเลยขอบอก กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดมื้อนี้ทำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กินให้อร่อยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยขอบพระคุณมาก ช่วยกันกดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้ตาชัยกันเยอะๆนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ตาชัยกับข้าวตาชัยมีหนวดกันเยอะๆขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ